ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 4 ขอสรุปผลการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่สำคัญ ประจำสัปดาห์ดังนี้ ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้จำนวนทั้งสิ้น 90 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 8,320 คน ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาจำนวน 72 กิจกรรม กิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติจำนวน 17 กิจกรรม และกิจกรรมจิตอาสาเฉพาะกิจจำนวน 1 กิจกรรม กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2568 ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัด 14 จังหวัดภาคใต้ ร่วมกับส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนจิตอาสา จัดกิจกรรมทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ พื้นที่สาธารณะ ถนน แหล่งน้ำ เส้นทางคมนาคม และบริจาคโลหิต รวมจำนวน 27 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 2,750 คน จิตอาสาพระราชทานและจิตอาสา 904 ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อเตรียมการในการรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ณ บริเวณพื้นที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และทำความสะอาดพื้นที่ เพื่อเตรียมการรองรับประชาชน ที่จะเดินทางมารอเฝ้ารับเสด็จ ณ บริเวณพื้นที่มัสยิดกลาง จังหวัดปัตตานี กิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติ การเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ภัยพิบัติ การตรวจสภาพความพร้อมของกำลังพล ยานพาหนะ ยุทโธปกรณ์ รถครัวสนามและอุปกรณ์ เพื่อเตรียมการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที ในจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม ได้แก่จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดปัตตานี พร้อมกับจัดชุดประเมินสถานการณ์เข้าตรวจสอบระดับน้ำ และแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม โดยเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด การช่วยเหลือประชาชน กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ดำเนินการขนย้ายสิ่งของ และวางกระสอบทรายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน พร้อมกับรื้อถอนต้นไม้ และดินที่สไลด์กีดขวางเส้นทางจราจร ในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ผลการดำเนินงานโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้ง ประจำปี 2568 กิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำ บ้านผังปามจังหวัดสตูล ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 มีประชาชนได้รับผลประโยชน์ 31 ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตร 200 ไร่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชาวบ้านหมู่ที่ 2 ตำบลปานพัฒน อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ค่ะ จากที่จิตอาสานะคะ ได้ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่หมู่ที่2ตำบลปามพัฒนา ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่2นะคะ ได้รับประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเกษตร หรือว่า ทางด้าน อุปโภคบริโภคนะคะ ก็คือ ทางด้านเกษตรนะคะ ชาวบ้านจะได้นำน้ำจาก ฝายที่เรากั้นนะคะ ไปใช้ประโยชน์ในการรดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วก็ อีกทั้งฝายชะลอน้ำเนี่ยนะคะยังเป็นที่อยู่ของสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะ จะเห็นได้ว่าจาก ที่เราได้ทำฝายนะคะ มีปลาเพิ่มจำนวนมากขึ้น แล้วก็เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่ามีน้ำเพิ่มมากขึ้นจากที่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงหน้าแล้งน้ำก็จะขาด แล้วก็มันจะเยอะช่วงหน้าฝน จากการที่ได้ทำนะคะ ก็คือมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีค่ะ ในนามของชาวบ้านหมู่ที่2นะคะ ขอขอบคุณ ชาวจิตอาสานะคะ ที่เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็ทำฝายกั้นน้ำอันนี้ค่ะ
แผนการจัดกิจกรรมจิตอาสาประจำสัปดาห์ ห้วงวันที่ 24-30 ตุลาคม 2568 ในพื้นที่ภาคใต้ มีแผนการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาจำนวน 13 กิจกรรม การประชาสัมพันธ์ ดำเนินการประชาสัมพันธ์กิจกรรมจิตอาสา ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งสิ้นจำนวน 121 โพสต์ ซึ่งมีการนำเสนอเนื้อหา กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานจำนวน 86 โพสต์ การเทิดทูนสถาบันจำนวน 26 โพสต์ การรายงานสภาพอากาศ และการแจ้งเตือนสถานการณ์ภัยพิบัติจำนวน 9 โพสต์ และการแพร่ภาพสด ผ่านเพจ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานจำนวน 20 กิจกรรม ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 4 ขออนุญาตจบการบรรยายสรุปค่ะ